ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเรานะคะช่องพังน้องแบมนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ นี่ก็เช้าวันที่8แล้วนะคะของการอยู่รักษาสุขภาพของพังน้องแบมนะคะ เช้านี้พ่อควานมาอาบน้ำรอพี่หมอนะคะ ดูเด็กอ้วนอาบน้ำกันนะคะอู้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วจะไปไหนเนาะ ของแบบจะไปไหน อ้วนจะไปอย่างเดียวนะคะอาบน้ำแล้วจะไปอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวนะมา มา ลงบนนะ ลงบน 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 ลงลง ลง
เอ้ยสวยจังเลย
ลง
<laughs> โอ้ยฉีกแล้ว เด็กอ้วนไอ้เด็กอ้วน นี่ก็จะเป็น ที่คุณหมอจะให้น้ำเกลือน้องตอนเช้านะคะตั้งแต่9โมงเช้านะคะจนถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งเนาะแต่ละวันนะคะนี่ก็จะเป็นผลไม้ของเด็กอ้วนนะคะผมผลไม้เราให้น้ำเกลือนะคะฝั่งคุณยาย คุณยายก็ล้างผลไม้นะคะล้างกล้วยนะคะไว้รอให้น้องนะคะช่วงที่พี่หมอให้น้ำเกลือนะคะเราก็สลับกันนะคะก็จะเป็นกล้วยมั่งหญ้ามั่งนะคะคุณยายก็ล้างกล้วยนะคะ แช่น้ำเกลือนะคะแช่เกลือ ล้างให้น้อง กล้วยน้องแบม ก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะผมฝากครอบครัวพังน้องแบมด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ